อย่าไปอย่าไปในถ้ำของพระฤาษีเอ้าในถ้ำของพระฤาษีละมีแต่แมงมีและแมงวันเป็นแต่อาสาจัดมีแต่แมงวันและแมงวีเป็นแต่เงินอีหลีมีแต่แมงวีและแมงวันเป็นแต่อาสาจัดมีแต่แมงวันและแมงวีมีแต่แมงวันและแมงวีเอ้าในถ้ำของพระฤาษีเฮ้ยในถ้ำของ
ครับสวัสดีลูกนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับครูโอเล่ในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์นะครับวันนี้ครูโอก็จะมาสอนในเรื่องของการแยกตัวประกอบโดยวิธีหารแบบสั้นนะครับเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ การแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับนะครับมีอยู่สามวิธีดังนี้นะครับ หนึ่ง การเขียนแสดงจำนวนนับในรูปของการคูณ สอง การตั้งหารแบบสั้น สาม การเขียนแผนภูมินะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนแบบการตั้งหารแบบสั้นนะครับเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ ครับต่อไปเรามารู้จักการแยกตัวประกอบโดยวิธีหารกันนะครับ หนึ่ง นะครับนำจำนวนเฉพาะมาหารจำนวนนั้นนะครับ สอง พิจารณาผลหารที่ได้ว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ถ้าไม่เป็นจำนวนเฉพาะก็ให้นำจำนวนเฉพาะมาหารต่อไปอีกนะครับจนผลหารที่ได้นั้นเป็นจำนวนเฉพาะเราจึงหยุดหารนะครับ สาม ก็คือให้นำจำนวนเฉพาะทุกตัวนะครับมาเขียนในรูปของการคูณนะครับของตัวหารกับผลคูณของตัวสุดท้ายตัวนั้นนะครับ สี่ ก็คือถ้าจำนวนเฉพาะที่นำมาหารนั้นเป็นตัวเหมือนกันนะครับตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะครับให้เขียนเป็นเลขยกกำลังแทนนั่นเองนะครับ ครับต่อไปเรามาดูตัวอย่างการแยกตัวประกอบของ สี่สิบสอง นะครับซึ่งให้นักเรียนดูที่วิธีทำนะครับอันดับแรกให้นักเรียนนะครับนำ สี่สิบสอง นะครับมาตั้งหารนะครับโดยหาตัวจำนวนเฉพาะมาหารนะครับก็คือเลขสองนะครับเป็นจำนวนเฉพาะมาหารกับ สี่สิบสอง ก็จะได้ยี่สิบเอ็ดนะครับจากนั้นนะครับเลขยี่สิบเอ็ดนะครับหารต่อได้ก็คือนำจำนวนเฉพาะมาหารก็คือเลขสามนะครับสามเท่าไหร่เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับคำตอบก็คือเป็นเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนเฉพาะที่เราหาได้ก็จะมีตัวสีแดงๆนะครับดูที่ตัวสีแดงๆนะครับมีสองมีสามมีเจ็ดนะครับดังนั้นนะครับสี่สิบสองก็เท่ากับสองคูณสามคูณเจ็ดนะครับให้นักเรียนตอบได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ ครับต่อไปเรามาแยกตัวประกอบของหกสิบกันนะครับซึ่งคุณครูก็จะนำโจทย์มาเขียนก็คือเลขหกสิบนะครับมาตั้งหารนะครับจากนั้นคุณครูก็จะนำนะครับตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับหารหกสิบลงตัวก็คือเลขสามนะครับมาหารกับหกสิบก็จะได้ยี่สิบนะครับจากนั้นคุณครูก็จะนำสองนะครับมาหารกับยี่สิบก็จะเหลือสิบนะครับจากนั้นเลขสิบยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับคุณครูเลยหารต่อคุณครูก็นำสองมาหารกับสิบก็เหลือห้านะครับจากนั้นนักเรียนสังเกตดูตัวสีแดงๆนะครับก็คือเลขจำนวนเฉพาะทุกตัวแล้วนะครับเราสามารถตอบได้นะครับหกสิบก็เท่ากับ สองคูณสองคูณสามคูณห้านะครับแต่นักเรียนสังเกตอีกครั้งหนึ่งนะครับเลขสองมันซ้ำกันอยู่สองตัวนะครับให้นักเรียนเขียนคำตอบเป็นว่าสองยกกำลังสองคูณสามคูณห้านั่นเองครับ ครับต่อไปเรามาแยกตัวประกอบของหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับโดยให้นักเรียนนะครับนำหนึ่งร้อยหกสิบห้ามาตั้งหารนะครับซึ่งให้หาจำนวนเฉพาะที่หารหนึ่งร้อยหกสิบห้าลงตัวนะครับคุณครูก็จะนำเลขห้ามาหารนะครับก่อนนะครับก็จะได้เท่ากับสามสิบสามนะครับหลังจากนั้นนะครับเลขสามสิบสามยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับให้เราหาตัวจำนวนเฉพาะมาหารต่อนะครับก็คือนำสามมาหารนะครับก็จะได้สิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขที่อยู่ด้านข้างกับเลขที่อยู่ตัวสุดท้ายนะครับเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับเราสามารถตอบได้เลยนะครับว่าคำตอบของหนึ่งร้อยหกสิบห้าก็เท่ากับ สามคูณห้าคูณสิบเอ็ดนั่นเองครับ ครับเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการแยกตัวประกอบนะครับซึ่งข้อนี้นะครับให้นักเรียนแยกตัวประกอบของสามร้อยสี่สิบสามนะครับมาดูวิธีทำกันเลยนะครับอันดับแรกให้นักเรียนนะครับนำโจทย์มาเขียนโดยการตั้งหารนะครับจากนั้นนะครับให้นักเรียนหาเลขจำนวนเฉพาะนะครับคุณครูก็จะนำเลขเจ็ดนะครับมาหารก็จะได้เท่ากับสี่สิบเก้านะครับจากนั้นนะครับคุณครูก็จะหารสี่สิบเก้าต่อโดยหาตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับมาหารต่อก็จะได้เจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขจำนวนเฉพาะก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับในกรณีที่นะครับเลขจำนวนเฉพาะซ้ำกันเราสามารถเขียนเป็นเลขยกกำลังได้คำตอบก็จะเป็นเท่ากับเจ็ดยกกำลังสามนั่นเองนะครับ ครับต่อไปเรามาสรุปบทเรียนกันนะครับการแยกตัวประกอบโดยวิธีหารสั้นนะครับทำได้โดยนะครับการนำจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะครับมาหารตัวตั้งหารไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผลหารจะเป็นจำนวนเฉพาะนะครับแล้วนำตัวหารและผลหารนะครับมาเขียนคำตอบในรูปของการคูณซึ่งดังตัวอย่างที่กล่าวมานั่นเองนะครับ
คนละแล้ว เสียงมันกระดังแล้วคอมันแตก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 เสียงมันกระดังแล้วคอมันแตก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 เสียงมันกระดังแล้วคอมันแตก
ครับหลายคนคงเข้าใจแล้วนะครับกับการแยกตัวประกอบโดยวิธีหารนะครับต่อไปให้เรามาลองทำแบบฝึกหัดนะครับการแยกตัวประกอบนะครับซึ่งนะครับจะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะครับอยู่ที่หน้าห้าสิบสี่กับหน้าห้าสิบห้านะครับซึ่งมีทั้งหมดสองหน้ามีจำนวนทั้งหมดสิบสองข้อนะครับวันนี้ให้นักเรียนทำลงในหนังสือเรียนเลยนะครับเสร็จแล้วนักเรียนส่งคำตอบให้ครูทางไลน์นะครับ
บ่แม่น หมอเดาเดลาหมอแม่นหมอเดาเดลาเบิ่งออกหนาว่าแก้มเจ้าดีแก้มน้องเพิ่นแก้มปิลีแก้มน้องเพิ่นแก้มปิลีแก้มแบบนี้แก้มมันเงินบ้านคำในเมียงามต้องหาเงินเก่งในเมียงามต้องหาเงินเก่งแก้มแก้มจะ
สำหรับคลิปการแยกตัวประกอบโดยวิธีหารวิชาคณิตศาสตร์นะครับครูโอก็มีฝากแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ